ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาไปรีวิวเจาะลึก Toyota Fortuner 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนตัวยงของ Fortuner อยู่แล้ว หรือกำลังมองหา SUV คันใหม่คลิปนี้จะให้ข้อมูลครบถ้วนตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกสมรรถนะภายในและราคาที่คาดการไว้ เริ่มจากภายนอกกันก่อน Toyota Fortuner 2026 มาพร้อมดีไซน์ที่ดุดันและหรูหรากว่าเดิมอย่างชัดเจนด้านหน้าถูกออกแบบใหม่หมดกระจังหน้าขนาดใหญ่มีตกแต่งด้วยโครเมียม ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์เพรียวบางมาพร้อมไฟ DRL ในตัวกันชนหน้ามีรูปทรงใหม่ที่ดูบึกบึนมากขึ้น ล้ออลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 19 นิ้วในรุ่นสูงสูงเพิ่มความโดดเด่นเมื่ออยู่บนท้องถนน ด้านข้างของตัวรถมีเส้นสายที่ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ไฟท้ายแบบ LED ดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกทันสมัย ฟอร์จูนเนอร์ รุ่นนี้ให้ความรู้สึกทั้งความหรูหราและความแกร่งในคันเดียว ในด้านสมรรถนะ ฟอร์จูนเนอร์ 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ให้เลือก 2 แบบตามตลาดคือเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตรเทอร์โบ และเครื่องยนต์เบนซิน 2.7 ลิตร เครื่องดีเซลได้รับการปรับจูนใหม่ ให้แรงบิดสูงถึง 500 นิวตันเมตร เหมาะกับการลากจูงลุยทางวิบากหรือขับในเมืองขณะบรรทุกผู้โดยสารเต็มคัน ส่วนเครื่องเบนซินให้การขับขี่ที่นุ่มนวลและเงียบกว่า นอกจากนี้โตโยต้ายังเพิ่มวัสดุกันเสียงรบกวนบริเวณห้องเครื่องและใต้ท้องรถ เพื่อเพิ่มความเงียบให้กับห้องโดยสารอีกด้วย การควบคุมรถและระบบกันสะเทือนก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ ตัวรถให้ความนุ่มนวลมากขึ้นเวลาวิ่งบนถนนครุขระ และให้ความมั่นคงขณะวิ่งทางไกล ระบบพวงมาลัยมีการปรับให้เบาขึ้นเวลาขับในเมือง และให้ความหนักแน่นขณะขับความเร็วสูงสำหรับรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อยังมีโหมด Terrain Control และระบบล็อกเฟืองท้ายเพื่อการลุยทางโหดได้อย่างมั่นใจ ภายในห้องโดยสารก็ได้รับการปรับปรุงอย่างเห็นได้ชัด แผงคอนโซลหน้าดีไซน์ใหม่ใช้วัสดุแบบ soft touch พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 12 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมีหน้าปัดดิจิทัลและแท่นชาร์จโทรศัพท์ไร้สายที่ติดตั้งมาให้ เบาะนั่งนุ่มสบายมากขึ้นโดยเฉพาะรุ่นท็อปที่มาพร้อมเบาะระบายอากาศ ผู้โดยสารแถว 2 มีพื้นที่วางขากว้างขึ้น และสามารถเลือกแบบเบาะกัปตันได้ แถว 3 ยังเหมาะสำหรับการเดินทางระยะสั้น ฟีเจอร์เสริมต่างๆ ได้แก่หลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาไฟสร้างบรรยากาศ JBL ลำโพง 9 ตัวในรุ่นพรีเมียมและระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense เวอร์ชันใหม่เช่นระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบเตือนจุดอับสายตาและกล้องมองรอบคันทำให้ Fortuner คันนี้ดูมีระดับขึ้นอีกขั้น ส่วนราคาคาดการณ์โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ 2026 จะเปิดตัวด้วยราคาที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากรุ่นเดิม เนื่องจากฟีเจอร์ใหม่ทั้งหมดโดยรุ่นเริ่มต้นอาจเริ่มต้นราวๆ 1.3 ล้านบาท และรุ่นสูงสุดอาจแตะระดับ 1.7 ล้านบาท แล้วแต่ตลาดแต่ละประเทศเช่นไทยอินเดียหรือประเทศตะวันออกกลางที่อาจมีชื่อรุ่นย่อยและออปชั่นแตกต่างกัน จบแล้วสำหรับรีวิวเต็มของ Toyota Fortuner 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดดีไซน์เท่ขึ้นสมรรถนะดียิ่งขึ้นภายในหรูหรากว่าเดิมเหมาะสำหรับคนที่มองหา SUV ครบเครื่องอย่าลืมคอมเมนต์บอกเราว่าคุณคิดอย่างไรกับ Fortuner รุ่นใหม่นี้และคุณจะเลือกคันนี้หรือค่ายอื่น กดไลค์แชร์และกดติดตามช่องของเราสำหรับรีวิวดีๆแบบนี้ในทุกสัปดาห์ขอบคุณที่รับชม